ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับผู้กำกับชนะคราประยูรนะคะหรือว่าที่คนในวงการก็เรียกกันว่าอานะนะคะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติผู้กำกับผู้มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทยค่ะจากงานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะซึ่งอานะค่ะเริ่มการทำงานในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาค่ะมาเป็นผู้กำกับละครช่อง สาม ให้กับผู้จัดอาจิมมยุรฉัตรนะคะแล้วก็มีผลงานที่ได้รับรางวัลมากมายค่ะอย่างเช่นดาวเรืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สามหนุ่มเนื้อทองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นางร้ายซัมเมอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสายธารหัวใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะอานะบอกว่าหลักที่ยึดในการทำงานก็คือทำในสิ่งที่รักและให้อะไรคนดูนะคะและผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดค่ะที่เตรียมจะได้ชมกันเร็วๆนี้ก็คือละครเรื่องสองเสน่หาค่ะพระนางก็คือเจมส์มาแล้วก็คิมเบอรี่นะคะของค่ายเมกะกรุ๊ปซึ่งหลายคนรอชมละครเรื่องนี้กันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ดีใจ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับ คือผมจะเลือกเรื่องหรือนวนิยายที่เรามองประเด็นออกว่าเฮ้ยเรา เราชอบไหมเราสามารถที่จะให้อะไรคนดูได้บ้าง นะฮะ ถ้าเผื่อเรื่องนั้นมันมีประเด็นพอที่เราจะจะรักหรือจะทำออกมา เราก็จะทำสนุกนะ เพราะว่าพี่น้องสองสองคนเนี่ยคนละ character เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกตัวจะเป็นสีเทาหมดนะ ไม่มีใครเป็นสีขาวเลยนะจะเป็นอีกมุมมองซึ่งเราจะเห็นว่า นักแสดงเรื่องนี้มันไม่มันดิบหมดเลยนะครับครับคิมนี่ยอมรับเลยว่า ไม่เคยทำงานกับน้องนะยอมรับว่าน้องสุดยอดฮะเพราะว่า เหนื่อยเจมส์สบายอยู่แล้วครับ เรื่องนี้คือ จะพระเอกพระเอกนะฮะแต่นี่ก็นี่ก็นี่ก็สีเทาเหมือนกัน จริงๆ
อืม
แม้แต่พระเอกพระเอกก็ยังมีความสีเทาในละครเรื่องนี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะอ๋ออานะชมคิมด้วยนะคะ
ใช่
อยากดูเลยนะคะ
รอติดตามอานะนะฮะในสองเสน่หาผลงานของอานะนะครับผม
ค่ะ